สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูสุรีอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสุรีมาพบกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในวิชาดนตรีค่ะ ครูมายืนอยู่ที่หน้าเสาธงของโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล นักเรียนจำได้ไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรียนกันตอนเช้าๆ เราจะมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่ง นั่นก็คือกิจกรรมยามเช้า วันนี้ครูจึงจะมาพานักเรียนทำกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมยามเช้านั้น นั่นก็คือการร้องเพลงชาติไทยนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะฝึกร้องเพลงชาติไทย เรามาทราบประวัติย่อๆของเพลงชาติไทยกันก่อนค่ะ เพลงชาติไทย ประพันธ์เนื้อร้องหรือคำร้องโดยหลวงสารานุประพันธ์ ประพันธ์ทำนองโดยพระเจนดุริยางค์ คำว่าประพันธ์หมายถึงแต่งนะคะนักเรียน เพลงชาติไทยมีความหมายถึงความเป็นชาติไทยของเรา ตอนเช้าๆก่อนเราขึ้นห้องเรียน เราจะร้องเพลงชาติไทยพร้อมกับยืนตรงเคารพธงชาติ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านเนื้อเพลงชาติไทยกันต่อไปเลยค่ะ เด็กๆเราจะมาฝึกอ่านเนื้อเพลงชาติไทยกันค่ะ นักเรียน นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูช้าๆนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ สละเลือด ทุกหยาด เป็นชาติพลี เถลิงประเทศ ชาติไทยทวี มีชัยชโย นักเรียนฝึก อ่านซ้ำๆหลายๆครั้ง แล้วลองฝึกร้องเพลงชาติไปพร้อมกับเพลงที่ครูจะเปิดให้ฟังต่อไปนี้นะคะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัค คีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
นักเรียนอย่าลืมนะคะ ลองฝึกหัดร้องเพลงชาติกัน ฝึกซ้ำหลายๆเที่ยว เมื่อโรงเรียนเปิด เรามาเจอกัน เราจะได้ร่วมร้องเพลงชาติไทยกันที่กิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ สำหรับคลิปความรู้ของครูวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะนักเรียน